สวัสดีค่ะ นิตยาจูกินจากธนชาติ Engineering and Rental ค่ะ
ครับผมสุชาติสันติธรรมโชคบริษัทธนชาติเอนจิเนียริ่งแอนด์เรนทัลครับ
ของเราเนี่ยธนชาติ Engineering ประกอบกิจการเกี่ยวกับการให้เช่าให้บริการเครื่องจักรที่ใช้ในงานก่อสร้าง ปัจจุบันประกอบกิจการมาแล้ว สิบแปด ปีค่ะ Develon เราใช้งานอยู่ สิบคัน
สิบคัน
จะเป็นตัว DX สามสิบห้า หนึ่งคัน DX ห้าสิบห้า หนึ่งคัน แล้วก็จะเป็น DX 75 สอง คัน
ค่ะ
DX หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เป็นล้อแท็ก สอง คัน แล้วก็เป็น ดีเอ็กซ์
พีดับเบิลยู
หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เป็น พี ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ อีก สี่ คัน รวม สิบ คันค่ะ
โอ้
ก็มีทั้งขุด แล้วก็มีเจาะ แล้วก็มีหัวเพจตบ
อยู่กับโรงงานฮะโรงงาน
ค่ะ
ที่ก่อสร้างใหม่ๆ
ใช้งานได้หลากหลายค่ะ
เก่าใหม่ทำได้หมดหลากหลายครับ
ค่ะ
แปดปีค่ะ
โอ้
ที่ตัดสินใจเลือกใช้อันดับแรกเลย
ราคาสมเหตุสมผล
ในเรื่องของราคากับคุณสมบัติรถ
ค่ะ
มีความมีความ balance ตัวกันดี แล้วก็อย่างหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจใช้เลือกซื้อและเลือกใช้ของ Develon เซลล์หรือพนักงานขาย มีความสุภาพ แล้วก็ส่วนใหญ่จะนำเสนอสินค้าที่ดี
ค่ะ
ราคาที่ดีให้กับเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แตกต่างจริงๆแล้วในเรื่องของเครื่องจักรเนี่ยอ่าอย่างของ Develon เนี่ยเขาถูกกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่ารถราคาเท่านี้คุณสมบัติเราเราจะมีเท่านี้ ซึ่งมันมันพอดีมันพอดีมากสำหรับการให้เช่าให้บริการ เราอะของ Develon ตอบโจทย์ในเรื่องของจุดคุ้มทุน
คืนทุนไว
ใช่คืนทุนไว แล้วก็พนักงานพนักงานขับเขาก็โอเค
ชอบ
ชอบพนักงานขับของเราชอบ เพราะเขาบอกว่าในเรื่องของของอ่าคนขับรถเนี่ยเสียงตอบรับมาเขาบอกก็คือ มีหลายๆอย่างที่ support คนขับรถได้ดี entertain entertain คนขับเขาก็เลยชอบ
ขับง่ายใช้คล่องนั่งสบายแอร์เย็น
ขับง่ายใช้คล่องนั่งสบายใช่แอร์เย็น
อืม
ก็ Develon เป็นรถที่ราคาดีสมรรถนะการทำงานก็ดีบริการหลังการขายถือว่าดีมากถ้าคะแนนเต็มสิบให้เต็มสิบบริการหลังการขายเซลล์ก็น่ารัก
จำเป็นมากหลังการขายนี่จำเป็นมากฮะถ้าหลังการขายดีเนี่ยผมว่าอนาคตมันก็จะขายได้ดีด้วย
ใช่ ใช่ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากได้เครื่องจักรดีพนักงานดีต้องนึกถึงเรานะคะธนชาติเอนจิเนียริ่งรถดีคนขับดีคนขับดีมีประสบการณ์มากกว่าสิบปีทุกๆท่านเราเปิดใจมาที่ธนชาตินะคะเรามีเครื่องจักรหลายแบบหลายรุ่นหลายประเภทให้เลือกใช้ราคาจับต้องได้ทางธนชาติให้สัญญาว่าจะยังคงคอนเซปต์เพื่อลูกค้าที่ดีต่อไปเรื่อยๆคือจะนำเสริมเครื่องจักรที่ดีพนักงานคนขับเราก็จะอบรมให้มีความพร้อมในการทำงานเพื่อที่เราจะได้เสริมให้ลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนต่อๆไปมีอะไรดีๆและใหม่ๆเราก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับผู้ประกอบการที่ที่ยังไม่ได้เคยใช้ของ Develon ก็ให้ลองเปิดใจใช้ดูแล้วเราก็จะรู้ว่าสินค้าที่ดีมีคุณภาพยังมีอยู่จริงค่ะ
ครับหลังการขายก็
เป็นเลิศ
ของ Develon นะฮะเราก็ชอบใจในจุดนี้ด้วย